Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีธนูประจำเดือนกันยายนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ โอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะดูดวงในส่วนของอดีตนะคะให้กับชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีธนูค่ะ หกไม้ The Lover The High Priestess แปดถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย The Moon นะคะโอเคมาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะสำหรับไพ่ใบแรกก็คือไพ่หกไม้ที่บอกให้รู้ว่าในอดีตนั้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนั้นนั้นรู้สึกภูมิใจรู้สึกภาคภูมิใจหรือมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะคะกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเป็นการแสดงความยินดี congratulation เรียนจบได้ทำงานหรืออะไรประมาณนี้ feeling ประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะได้รับราชการนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เกี่ยวกับไพ่รับราชการผู้คนรู้จักผู้คนให้ความนับถือผู้คน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้รวยไม่ได้อะไรมากมายแต่ก็มีเกียรติมีกินนะ ในระดับหนึ่งนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะมาดูที่ไพ่ The Lover นะคะเป็นไพ่ประจำราศีมิถุนมีชาวราศีธนูที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมิถุนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะใบนี้ตรงไปตรงมาตามเนื้อไพ่เลยก็คือมีความรักหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นมีการรักเอาไว้เผื่อเลือกนะคะหรือว่าคบกับอีกคนนึงเอาไว้เผื่อเลือกเผื่อเสียใจเผื่อเลิกกันกับอีกคนนึงก็ยังมีคนนึงคอยแบบเป็นตัวสำรองหรืออะไรเป็นความรักที่แบบพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมออะไรเงี้ยแต่อาจารย์จะขอเรียกความรักครั้งนั้นว่าเป็นรักสามเศร้าก็ยังได้เลยนะนะเพราะว่ามันเป็นรักที่ค่อนข้างที่จะไม่มั่นคงไม่มั่นใจถ้าเรามั่นคงมั่นใจกับเขาจริงๆทำไมเราจะต้องมีคนที่สองคนที่สามทำไมจะต้องมีเอ่อรักเอาไว้เผื่อเลือกหรือคบเอาไว้เผื่อเลือกด้วยใช่ไหมนะคะ ในกรณีนี้อาจารย์รู้สึกว่ามีผู้ใหญ่นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นนะคะค่อนข้างมีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธนูด้วยถ้าเกิดว่าคุณสองคนรักกันไม่มากพอหรือเอ่อไม่เข้าใจกันมากพอค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรผู้ใหญ่นั้นมามีอิทธิพลเหนือความรักของคุณทั้งสองคนได้ง่ายนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The High Priestess ใบนี้นะเป็นไพ่ประจำราศีมีนมีชาวราศีธนูที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน ง่ายๆนะคะคือผู้หญิงชาวราศีธนูในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นคุณเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์อ่อนไหวนิดนึงนะคะแล้วก็เซนซิทีฟง่ายโดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์โดยเฉพาะคนรักของคุณที่แสดงออกนะคะไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังของคุณก็ตาม และส่วนใหญ่ผู้หญิงชาวราศีธนูในอดีตนั้นจะเจ็บช้ำน้ำใจหรือนะคะเข้าไปเป็นมือที่สามความรักของใครโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะเพราะว่า ในอดีตนั้นคุณมีเสน่ห์กับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วด้วยนะคะแล้วก็ทำให้คุณนั้นเออบางทีก็อาจจะตกอยู่ในสถานะของคนที่มาทีหลังหรือตกอยู่ในสถานะของคนที่ เป็น ภรรยาน้อยเขาหรืออะไรประมาณนี้บ้านเล็กบ้านน้อยของเขาก็ได้นะคะต่อมาก็คือกรณีของผู้ชายชาวราศีธนูใบนี้นะคะก็มีรักซ้อนเกิดขึ้นนะคะอาจารย์รู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วก็แอบมาคบกันหรือเกิดเป็นรักซ้อนเกิดขึ้นในภายหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาเป็นไพ่แปดถ้วย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นได้เดินหันหลังให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะเดินหันหลังกลับมาโฟกัสตัวเองกลับกลับมา ดูแลบาดแผลหัวใจของตัวเองก็ได้นะคะเนื่องจากว่าอาจจะรู้สึกน้อยใจรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งปล่อยปละละเลยมาเป็นเวลานานแล้วก็รู้สึกน้อยด้วยแหละนะคะจึงทำให้มันเป็นความรู้สึกที่สะสมนะคะแล้วก็วันหนึ่งเออฉันสามารถอยู่คนเดียวได้แล้วฉันแฮปปี้แล้วก็เดินหันหลังแล้วก็จากไปเลยก็ได้แต่ในกรณีนี้คนที่เดินหันหลังหรือคนที่เดินจากมาคือคนที่เจ็บที่สุด มันเป็นเหมือนฟีลลิ่งของคนที่ยังรักกันอยู่แต่ก็จำเป็นที่จะต้องจากกันจำเป็นที่จะต้องเลิกกันอะไรประมาณนี้อารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนั้นนะคะและก็มีบางกรณีของชาวราศีธนูที่อาจจะห่างกันอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศกันนะคะเวลานั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันหรือไม่ค่อยมีเวลาให้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นอุปสรรคได้ในช่วงหนึ่งของชีวิตในอดีตนะอันนี้ก็เป็นไพ่ในอดีตเนาะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Moon ชาวราศีธนูนะไพ่ใบนี้คือมันบอกภาพภายในใจของชาวราศีธนูได้ชัดเจนมากๆนะ มันบอกถึงความรู้สึกว่าชาวราศีธนูนั้นมีความเครียดนะคะหรือมีเรื่องภายในใจที่ไม่สามารถที่จะบอกใครๆได้นะคะบางที อยากจะบอกเขานะอยากจะปรึกษาเขามันมันคิดคำพูดไม่ออกอะนะคะมันมันอึดอัดภายในใจ ภายในใจมีร้อยล้านคำแต่ไม่สามารถที่จะกลั่นออกมาเป็นคำพูดได้อันนี้คือความรู้สึกของชาวราศีธนูในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วยและก็บางคนมีการคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มีการเปิดตัวไม่มีการอบอกครอบครัวหรือไม่มีการไปพาไปพบเพื่อนอะไรเงี้ยรู้กันแค่สองคนนะคะเหมือนว่ามันเป็นความรักแบบลับๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะนะเพราะว่าอาจารย์คิดว่าถ้าเขามีเราเป็นตัวจริงเขาก็ต้องกล้าเปิดตัวเราก็ต้องกล้าพาเราไปนั่นนี่นะคะเปิดเผยนั่นเองนะคะจึงเป็นความรักในความลับของใครหรือเปล่านะ และนะคะอย่ามีความเครียดที่สะสมมากจนเกินไปอาจารย์ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงชาวราศีธนูนะบางทีคิดแล้วคิดไม่ตกแล้วก็คิดมากกลับมาคิดอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าคุณยังเป็นความเครียดสะสมแบบนี้อาจารย์เตือนเลยอาจจะมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าได้บางคนอาจจะเป็นแล้วก็ได้เนาะยังไงก็ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะอย่าคิดอะไรคิดอะไรที่มัน คิดแล้วเราควบคุมไม่ได้อะไรก็ตามที่เราควบคุมไม่ได้ปล่อยวางมันไปเลยค่ะเราจะสบายใจเนาะ ในอดีตของชาวราศีธนูนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟราศีเมถุนราศีมีนราศีธาตุน้ำด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาจะขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีธนูค่ะ ไพ่ใบแรกนะ สามไม้ค่ะ หนึ่งไม้หนึ่งดาบ เจ็ดดาบและก็ต่อมาด้วย Knight of Cup ไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเปรียบเสมือนเป็นตัวตนของชาวราศีธนูเลยนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ ที่ บางคนนะ มีความรักหรือกำลังคบหาดูใจกับใครอยู่ก็ตามในช่วงปัจจุบันเหมือนคุณทุ่มเทความรักหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะอาจจะเป็นชาวราศีธนูหรือคู่รักของชาวราศีธนูก็ได้ที่เป็นฝ่ายทุ่มเทความรักให้กับอีกฝ่ายหนึ่งและก็รอคอยว่าวันหนึ่งนั้นเขาจะรักคุณกลับมาบ้างหรือให้ความรัก กลับมาให้คุณบ้างนะคะประมาณว่ารอคอยอยู่นั่นเองนะคะ อารมณ์เหมือนเราปลูกต้นมะม่วงเราก็ต้องการกินผลมะม่วงใช่ไหมนะคะเหมือนความรักเราให้ความรักเข้าไปเราก็อยากได้ความรักกลับมานะคะก็แค่นั้นเองนะบางคนมีกรณีของการเฝ้ารอคอยความรักหรือว่ารอคอยคนรักที่จะกลับมาด้วยนะคะบางคนนี่ยังคงโสดยังคงรู้สึกว่าเอ๊ยยังไม่อยากมีใครหรอกแต่ในใจลึกๆแล้วมีเขาคนนั้นแล้วก็ รู้สึกว่าคาดหวังนะคะว่าอยากจะให้เขากลับมาจังเลยอะไรเงี้ยนะคะแต่ดูจากภายนอกคุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าชาวราศีธนูนั้นอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงฉันเหมือนเป็นคน move on ได้แต่ภายในใจลึกๆแล้ว ก็ยังรอคอยนะเหมือนเหมือนก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อะนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่หนึ่งไม้นั่นเองนะคะ ใบนี้บอกเลยว่าคุณเริ่มที่จะเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับชีวิตโดยเฉพาะโอกาสในการทำงานนะคะ คุณจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะความรักนั้นค่อนข้างที่จะเจ็บช้ำมาเยอะแล้วนะคะจึงโฟกัสในเรื่องของการทำงานในช่วงปัจจุบันนี้ค่อนข้างดีนะคะคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำงานอะไรใหม่ๆได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้เจอผู้คนใหม่ๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายในชีวิตของชาวราศีธนูเลยนะคะอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้นะต่อมาก็จะเป็นไพ่หนึ่งดาบ ใบนี้นะคะเหมาะมากสำหรับคนที่อยากไปทำงานต่างถิ่นต่างที่หรือต่างประเทศนะคะบางคนอาจจะรอวีซ่าบางคนร่ำเรียนภาษาอยู่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่คุณจะ ได้เดินทางไปต่างประเทศบางคนอาจจะไปทำงานบางคนอาจไป เยี่ยมเยียนแฟนบางคนอาจจะไปเยี่ยมเยียนสามีหรือภรรยาที่อยู่ต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคือไปได้ดีมากๆนะคะสำหรับไพ่ใบนี้แต่ในช่วงแรกๆอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของภาษาในเรื่องของการขอวีซ่าไปสัมภาษณ์นั่นนี่บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าคุณผ่านช่วงระยะเวลานี้ไปได้แล้วชีวิตของคุณนะคะเหมือนว่า โอ้ฉันมาไกลขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยวันหนึ่งคุณจะถามตัวเองแบบนี้โอ้ฉันทำได้ขนาดนี้แล้วฉันเก่งขนาดนี้เลยเหรอที่ผ่านมาฉันประเมิน ความสามารถของฉันต่ำเกินไปอะไรประมาณนี้เลยนะคะคุณจะรู้สึกขอบคุณตัวเองที่มีความพยายามมากพอนะจนมาถึงปัจจุบันนี้แล้วคุณก็ทำได้นะอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้อีกเช่นเคยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่เจ็ดดาบ ชาวราศีธนูนะคะบอกเลยในช่วงปัจจุบันถ้าใครยังโสดหรือใครกำลังมองหาว่า กำลังจะมีความรักเข้ามานะคะอาจารย์เตือนนิดนึงนะคะว่าความรักครั้งนี้มีโอกาสว่าคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะบุคลิกของเขานะอาจารย์บอกเลยต่อหน้าเขาอาจจะดี take care ดูแลเอาอกเอาใจคุณดีนั่นนี่นะคะแต่ลับหลังเขาอาจจะเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน เหมือนคุณจับปลาไหลอะจับยากไหมนั่นแหละนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณหรือเขาไม่ได้ จีบคุณหรือเขาไม่ได้ต้องการคุณแค่คนเดียวเขาจีบแล้วเขาคุยอยู่กับคนหลายคนด้วยกับคนคนนี้นะคะกะล่อนเพทุบายพอสมควรและระวังในเรื่องของการขโมยผลงานไม่ว่าจะขโมยผลงานในเรื่องงานโปรเจกต์อะไรของคุณนี่ต้องระวังนะคะหรือการที่คุณวางแผนอะไรปุ๊บก็อย่าเพิ่งไปเล่าอย่าเพิ่งไปอธิบายแผนว่าตัวเองจะทำนั่นนี่นะอะไรเงี้ยอย่าให้คนอื่นรู้ก่อนนะคะทำสำเร็จแล้วค่อยให้คนอื่นรู้ก็ได้นะคะแก้เคล็ดไปเลยนะคะชาวราศีธนูอาจารย์บอกในช่วงปัจจุบันนะคะจะมีแผนการจะทำอะไรหรือคิดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเก็บอุบเอาไว้ก่อนกับตัวเองนะคะเป็นการแก้เคล็ดได้นะคะ นะแล้วไพ่ใบนี้จะมีคนนินทาใส่ร้ายชาวราศีธนูนี่ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่าคุณทำอะไรก็ดูดีดูเด่นไปหมดนะคนอื่นจึงอิจฉาริษยาคุณแล้วก็คอยที่จะใส่ร้ายนะคะนะคนเราไม่อยากเห็นคนอื่นได้ดีกว่านะเอออารมณ์ประมาณนั้นนะคะต่อมาก็คือ Knight of Cups สำหรับชาวราศีธนูไพ่ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของคุณนั้นนะคะก็บางคนอาจจะรอคอยว่าใครสักคนหนึ่งจะเข้ามาในชีวิตของ ของหนูบ้างคะหรือว่า เอ่อเมื่อไหร่คะอาจารย์รู้สึกว่าในปัจจุบันนี้เขากำลังจะเริ่มเข้ามาแล้วนะบางทีเขาอาจจะเข้ามาในฐานะของคนที่รู้จักนะคะแล้วก็ค่อยๆขยับสถานะไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่รีบเร่งเร่งรัดในความสัมพันธ์นะคะเขาจะเป็นคนที่แบบเข้ามาแบบเจน t l e แมนเป็นแบบสุภาพบุรุษถ้าเป็นผู้ชายนะแล้วก็เขาน่าจะเป็นคนจากทางไกลน่าจะต่างจังหวัดกันหรือต่างประเทศกันไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคือไพ่ถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึกจริงๆนั่นหมายความว่าเขามีความรู้สึกความรักนะคะให้กับคุณในระดับหนึ่งปลื้มปิ่มอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเป็นไพ่เหรียญปุ๊บจะมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองเนาะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีธนูส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟนะคะธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำนะ ต่อมาก็จะดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ให้กับชาวราศีธนูค่ะ ไพ่ใบแรก เก้าไม้ แปดเหรียญ สิบถ้วย Wheel of Fortune และก็ต่อมาด้วยเจ็ดดาบอีกแล้วโอ้โหคนคนนี้ยังตามมาติดๆโอเค มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกนะคะใบแรกในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้หรือในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีธนูนั้นเก้าไม้บอกให้รู้ว่าเอ่อบางคู่นะเป็นการคบกันแล้วก็สามวันดีสี่วัน ทะเลาะกันหรืออะไรประมาณนี้ก็ยังกลับมาคบกันหรือยังคบกันอยู่เหมือนเดิมเหมือน move on ไม่ได้นะคะคือพูดง่ายๆเหมือน move on เป็นวงกลมอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็บางคู่นะอาจารย์คิดว่า คุณไม่อยากจะเลิกกับเขาเพราะว่าอาจจะมีประสบการณ์หรือว่ามีความผูกพันกันมานาน ถ้าเกิดว่าเลิกกับคนนี้แล้วก็ไปเริ่มต้นกับคนใหม่ก็ต้องไปสร้างความทรงจำใหม่ๆก็เสียเวลานะอาจารย์หรืออะไรประมาณนี้นะคะอาจารย์ก็อยากจะบอกว่าบางทีนะไพ่ใบนี้นะคะ สามารถส่งเสียงออกมาได้เองด้วยตัวของเขาโดยเขาบอกว่า ไม่ไหวยังบอกไหวอีกเหรออะไรประมาณนี้สำหรับชาวธนูชาวธนูคนใดนะคะที่แบบยัง move on เป็นวงกลมอ่ะอ่ะก็จะอารมณ์ประมาณนี้อยู่นั่นเองนะคะต่อมา ก็จะเป็นไพ่แปดเหรียญ คือแปดเหรียญใบนี้ขยันขันแข็งอยู่แล้วเป็นคนที่มีความมุ่งมานะอุตสาหะมีความตั้งใจดีในการทำงานและชาวราศีธนูนั้นมีมากกว่าหนึ่งงานด้วยนะคะและหรือถ้าใครวางแผนว่ามีงานเดียวอยู่แล้วช่วงนี้ไม่ไหวอาจารย์แนะนำเลยคุณควรที่จะมีงานเสริมด้วยเพราะว่าจะทำให้คุณคล่องขึ้นนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายหรืออะไรมันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะข้าวของอะไรก็แพงไปหมดคุณควรมีงานมากกว่าหนึ่งงานด้วยซ้ำไปอาจจะเป็นงานที่แบบทำพาร์ทไทม์งานอดิเรกที่สามารถหารายได้ให้คุณได้งานออนไลน์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะแต่คุณเป็นคนที่มีฝีมือมีความสามารถมีพรสวรรค์ในตัวเองค้นพบ สิ่งที่ตัวเองชอบและสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเองได้เร็วคุณจะยิ่งประสบความสำเร็จเลยนะคะบางคนกำลังอยู่ในช่วงระยะเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ก็ได้อาจจะสร้างเพื่อตัวเองหรือสร้างเพื่อครอบครัวหรือคนที่คุณรักในอนาคตก็ได้เนาะต่อมาก็จะเป็นไพ่สิบถ้วย ในเดือนกันยายนของชาวราศีธนูนั้นโดยเฉพาะคนที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วนะในกรณีนี้อาจารย์รู้สึกว่าคุณจะให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวหรืออยากจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกับคนในครอบครัวพ่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้นะคะคือสิ่งที่คุณโหยหาคือสิ่งที่คุณอยากได้มากที่สุดในช่วงนี้นะคะและสำหรับคนใดที่โสดหรือกำลังจะคบหาดูใจกับใครก็ตาม เอ่อค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรต้องระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของจะคบกับใครเพราะคุณมีโอกาสที่จะ ไปคบหาดูใจกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นกรณีของเขาเคยผ่านการแต่งงานหรือผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นั่นเองคือคนที่มีตำหนินั่นเองนะคะต่อมา เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะใบนี้คือกงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคุณ กรรมได้กรรมดีทำกรรมดีก็ได้กรรมดีทำกรรมชั่วก็ได้ความชั่วหรืออะไรประมาณนี้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งไหนก็ตามหรือคนไหนก็ตามเคยทำให้กับชาวราศีธนูเจ็บช้ำน้ำใจคุณไม่ต้องไปแก้แค้นนะคะคุณไม่ต้องไปแข้ง หักกระดูกหรืออะไรเขาทั้งนั้นนะคะคุณแค่อยู่ดีๆแล้วก็อยู่สวยๆอยู่หล่อๆนะคะทำตัวเองให้มีคุณค่าวันหนึ่งกฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอเขาจะได้รับในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณไม่ว่าเขาจะเคยนอกใจคุณนะไม่ว่าเขาจะเคยทำให้คุณเสียใจไม่ว่าเขาจะเคยทำร้ายร่างกายคุณทำร้ายจิตใจคุณนะคะยังไงก็ตามคุณอโหสิกรรมให้เขาไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่า ไม่ต้องไปจองเวรจองกรรมกับคนคนนี้หรอกชาติหน้าไม่ต้องเจอเขาอีกไงนะคะนะอะไรประมาณนี้นะอาจารย์บอกเลยว่าใครเคยทำอะไรไม่ดีกับชาวราศีธนูเขาจะได้รับกรรมนั้นแน่นอนนะนะคุณสบายใจได้ ต่อมาใบสุดท้ายชาวราศีธนูนะในเดือนกันยายนนี้ เจ็ดดาบคนคนนี้ยังวนเวียนอยู่จากในปัจจุบันก็ได้ไพ่เจ็ดดาบเช่นเดียวกันนะคะหรือยังคงมีคนคอยใส่ร้ายป้ายสีคอยนินทาริษยาชาวราศีธนูอยู่นะคะนี้ต้องทำใจนิดหนึ่งเพราะว่าคุณดูเด่นดูดีดูทำอะไรก็เก่งก็ดีเกินหน้าเกินตาเขาไปหมดอะไรประมาณนี้แล้วก็ระวังการที่จะคบหากับใครไม่ว่าจะในฐานะเพื่อนหรือในฐานะแฟนนะคะ อาจจะมีหรืออาจจะเจอกับคนคนหนึ่งที่ต่อหน้าเขาอาจจะดีนะคุยกับคุณดีโอ้นั่นนี่เป็นเพื่อนกันเป็นแฟนกัน take care ดูแลดีแต่ลับหลังอ่ะเขานินทาแต่ลับหลังเขาอาจจะเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลก็ได้นะคะนี่ต้องระวังถือว่าเป็นไพ่เตือนนะอาจารย์เตือนแล้วนะ โอเคในเดือนกันยายนชาวราศีธนูส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟนะคะธาตุดินธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมนั่นเอง ต่อมาจะขอสรุปไพ่ค่ะให้กับชาวราศีธนูนะ The World เจ็ดถ้วยแล้วก็สี่ไม้นะคะสำหรับไพ่ The World นะอาจารย์บอกเลยเป็นการปลดปล่อยเป็นการปล่อยวางถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีให้กับชาวราศีธนูนะอะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันควบคุมไม่ได้คุณควรที่จะปล่อยวางนั้นคุณมาถูกทางแล้วนะคะและเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าสำหรับใครที่มีความคาดหวังหรือเอ่อแบบจะไปสอบสัมภาษณ์หรือจะไปขอวีซ่าหรืออะไรเงี้ยเพื่อที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าจะไปในฐานะไปทำงานหรือว่าจะไปเยี่ยมเยียนแฟนหรือสามีหรือภรรยาที่อยู่ต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะเหมือนมันเป็นไพ่ที่แบบเบิกทางให้กับชาวราศีธนูนะคะเพราะว่าไพ่ The World ไปได้ทั่วโลกเลยนะคะมีโอกาสมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากๆนะคะ ในกรณีนี้บางคนนั่งฟังอาจารย์อยู่อาจจะอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็ได้นะคะก็คอมเมนต์มาก็แล้วกันนะว่านั่งฟังอาจารย์อยู่นี่ก็อยู่ต่างประเทศแล้วนะคะก็ถือว่าคุณได้ปลดปล่อยได้ออกจากคอมฟอร์ทโซนได้ไปอยู่ในที่ที่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำคุณอยากจะเป็นแล้วนะคะ ต่อมา ก็จะเป็นไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่ใบนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะอาจจะเป็นคนที่อาจจะรู้สึกเจ้าชู้ด้วยอารมณ์หรือเปล่าอาจจะไม่ได้แสดงออกทางพฤติกรรมอะไรเงี้ยแต่เจ้าชู้ด้วยอารมณ์นะอารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวอยู่ใกล้คนนั้นคนนี้อาจจะหลงเสน่ห์หรือรักคนนั้นคนนี้ได้ง่ายอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะเพราะว่าอาจจะหลงรักคนนั้นคนนี้ได้ง่ายแล้วก็เป็นช่วงที่เพ้อฝันจินตนาการสูงด้วยนะคะอาจารย์อยากเตือนนิดนึงถ้าชาวราศีธนูมีไอเดียมีอะไรเยอะแยะมากมายอยู่ในหัวของคุณนะคะแต่คุณขาดการลงมือทำ อาจารย์คิดว่ามันไม่น่าจะประสบความสำเร็จนะคะ มันจะดีกว่าไหมถ้าชาวราศีธนูมีไอเดียร้อยแปดเยอะแยะมากมายแต่คุณลงมือทำเลยคุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่านั่นเองนะคะไม่ต้องคอยเพ้อฝันว่าอยากจะมีรถคันนี้อยากจะมีบ้านแบบนี้อยากจะมีทองอยากจะมีที่ดินตรงนั้นตรงนี้ไม่ต้องคิดนะคะไม่ต้องใช้ความจินตนาการลงมือทำทันทีแล้วมันจะ เป็นประโยชน์และก็ทำให้คุณนั้นความฝันเป็นจริงนั่นเองเนาะต่อมาใบสุดท้าย สี่ไม้นะคะคือบอกตรงๆเลยชาวราศีธนูนะคะสัญลักษณ์ของความมั่นคงและก็ความมั่งคั่งของคุณก็คือการมีที่อยู่อาศัยนะบางคนอาจจะมีการอยากจะปลูกบ้านสักหลังหนึ่งนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความแบบเออมั่นคงนะฉันสามารถทำได้นะคะเพราะว่าบ้านนั้นเป็นสถานที่ของเอ่อความอบอุ่นรวมผู้คนที่คุณรักพ่อแม่ญาติพี่น้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือคุณมีการขยับขยายกิจการก็ได้นะคะเป็นตึกแถวหรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยก็ได้นะบางคนหรือมีโอกาสที่จะได้ขึ้นบ้านใหม่เร็วๆนี้ก็ได้นะสำหรับไพ่ใบนี้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยด้วยนะคะก็ดีใจกับชาวราศีธนูด้วยนั่นเองนะคะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ